ครับก็สวัสดีครับ เอฟ ซี เชียวช่างเมฆนะวันนี้ ช่างเมฆจะออกเลาะนะเป็นวันอาทิตย์จะออกเลาะมายิงปลา หลังจากที่ ติด งานเลี้ยงหลานฮะไม่ได้ไม่ค่อยได้ทำคลิปฮะ ติดงานเลี้ยงหลานเราจะมาเลาะยิงปลากันครับ ตรงนี้ ยิงปลาชะโด นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดักยิงกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูน้ำคลองละทองครับ ไปแล้วครับ ไม่รู้ปลาอะไร ไม่รู้ปลาอะไรลาก ลากนู่นครับ ลากนู่นแล้วครับ นะ ไม่รู้ปลาอะไรครับอยู่ใต้น้ำ รู้แต่ว่าเป็นปลาครับขึ้นแล้ว ว่ายเข้ามาฮะอยู่ใต้น้ำแล้วก็มองเห็นแล้วก็ ซัดเลยครับไม่รู้ปลาอะไรฮะ ตรงนี้ นี่ครับ ไผ่น้ำพังเลยครับ เห็นไหมไผ่น้ำพังเลย ลากอยู่ครับลากอยู่ สายก็หมด สายก็หมดหลอดฮะ ดิ้นอยู่ครับดิ้นอยู่ครับ ลำบากนิดนะฮะ กล้อง ปืนพาดไปเนาะ แต่ปืนตกน้ำ ได้ไหมเห็นไหมเอ่ย ตกแน่ <laughs> เอางี้ดีกว่า เอาไงดี นี่ครับ ไผ่พังเลยครับเห็นไหม เสียงทางอยู่ในน้ำเอางี้ก็ได้เอา พาดปืนไว้เลยเนาะ พาดปืนไว้เลยเดี๋ยวค่อยสาวเชือกขึ้น ถูกตัวฮะเต็มๆนะ โดนเต็มๆครับ ไม่รู้ปลาอะไร มานี่แล้วครับมาเข้าใกล้ๆนี่แล้ว ใกล้นี่แล้วอยู่ใต้นี้แล้วครับ นี่นะครับ ใต้นี้แหละนี่ตรงนี้ฮะ ตรงนี้แหละครับไม่รู้ปลาอะไรเดี๋ยว ค่อยๆพันมา มือเดียวจับปืนด้วย จับกล้องด้วย นี่ครับนี่ดึงดึงใหญ่เลยครับ ดึงใหญ่เลยครับ นี่ครับ พันพันขี้ เนี่ยเห็นไหมที่ เศษหญ้า เศษหญ้าที่อยู่ก้นคลองฮะ ลากไปไกลครับสุดสุดเกือบหมดหลอดนะ ดิ้นนะไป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  ขอบคุณครับ ปลาอะไรเอ่ยยังไม่เห็นเลยโอ้ชะโดครับ ชะโด เห็นแต่ตัวขาวๆ เนี่ยชะโดครับ เห็นไหมฮะ โอ้ สุดยอด นึกว่าปลา ปลานิลปลาอะไรพวกนั้นโอ้โหแรงจริงๆเข้าหลังฮะ น่าจะทะลุเลยฮะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาขึ้นก่อนเนาะ ถ่ายงี้เอาขึ้นยาก โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เอาปลาขึ้นแล้วเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะเอาปลาขึ้นกันนะ เปิดกล้องไว้ก่อน โอเค ได้มาแล้วครับ นี่คิดว่าเป็นปลาชะโดนะคิดว่าเป็นปลาอื่น เห็นมาใต้น้ำว่ายเข้ามา บล็อกเลยฮะ ทางหลังฮะ โอเคสุดยอด สุดเต็มเลยครับ หนักสูง ทะลุ ทะลุท้อง ทะลุข้างเกือบขาดแล้วครับ ขาดไป เห็นไม่เอ่ย โอเค ไซส์ประมาณสักสองโลน่าจะได้โลกว่าฮะโลกว่าสองโลเนี่ยกำลังกินฮะ โอเคเดี๋ยวปลดปลาก่อนเนาะ ปลาชมกันต่อครับตะกี้นี้ ตายชะโดไปแล้วหนึ่งตัวนี่นะ ไซส์สองโลประมาณนั้น ทีนี้เราก็จะมาดูใหม่หลังจากฝนตก ตกติดต่อกันสองวัน ไม่หยุดเลยตอนนี้ ซาเม็ดไปแล้ว เราก็ ไม่มีโอกาสออกมายิงปลา ตะกี้ไม่แน่ไม่ไม่ไม่รู้ด้วยว่าเป็นชะโดเห็นแต่มันว่ายมาขาวๆใต้น้ำ ก็ยิงปักลงไปเลยฮะถูกตัวเฉยเลยฮะ เข้ากลางหลังฮะ ข้างๆท้องฮะ เกือบขาดไปเหมือนกันครับเนื้อ เพราะว่าสาย พี อี เราเส้นมันเล็กหน่อย ประมาณสองร้อยปอนด์ฮะ ตรงตรงนั้นน้ำน้ำกระเพื่อม เห็นไหม กายพุ่มน้ำกระเพื่อมกระเพื่อม ไม่รู้ปลาหรือว่าอะไร แต่น่าจะเป็นปลาแหละปลาอะไรไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเราจะย้ายฝั่งแล้วตอนนี้ฝั่ง เราอยู่ฝั่งคลองฮะเนี่ย เดี๋ยวเราจะย้ายไปอยู่ฝั่งแม่น้ำเนี่ยนี่ไปดูปลาแรดกันฝั่งนู้น ครับผมนี่คือชะโดตัวตะกี้นี้นะ โอเคครับเดี๋ยวเอาชะโดไปเก็บแล้วเจอกันฝั่งนู้นเลยครับย้ายมาแล้วครับมาอยู่ฝั่ง ติดกับแม่น้ำ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งคลองฮะนี่เป็นฝั่งแม่น้ำเดินต้องระวังนิดนึงฮะเพราะว่าขี้ตะไคร่เกาะที่พื้น ลื่นครับโอเคก็เกือบลื่นทิ้งแล้ว จะมาดักดูปลาแรดกันมีปลาแรด ว่ายเข้ามาหน้าประตูหรือเปล่า ครับผมต้องกลับบ้านกันแล้วครับเพราะว่าฝนเริ่มลงไปอีกแล้ว นี่ฮะฝนเริ่มลงไปอีกแล้วนะฮะ บรรยากาศ ต้องกลับบ้านก่อนฮะวันนี้คงจะได้ ดูคลิปยิงปลาแค่ตัวเดียวฮะเป็นปลาชะโด ไซส์ประมาณสองกิโลฮะ เนี่ยปลาอยู่ในนี้ ตะกร้า เห็นไหมเอ่ยนู่นนะครับ โอเคครับ เจอกันเจอกันคลิปหน้า ครับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พานเมฆด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ